กล้วยน้ำว้าผมโดน แดดเผาสุกเรียบร้อยครับ <laughs> สีเหลืองอลามเลย เหลืองจนไหม้ครับนี่ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศ ภายในสวนอีกเช่นเคยครับเป็นบรรยากาศตอนเย็นของ วันจันทร์ที่ 18 เดือนเมษายน 2565 ครับ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 18 นาฬิกา เศษๆครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาอัปเดตถั่วฝักยาวที่ผมปลูกไว้ครับ มีทั้งถั่วพุ่มครับที่อยู่ตรงนู้นครับ แล้วก็ถั่วที่เลื้อย ซึ่งก็เป็นพันธุ์ลายๆนะครับ เป็นพันธุ์ลายเสือครับ ลายสีม่วงๆอันนี้เป็นฝักแรกครับ ของถั่วครับที่มันออกมาก็จะโตประมาณนี้ครับตอนนี้ ก็ยังไม่ได้เอาไปกินครับเพราะว่า อยากจะไว้ดูนานๆนะครับ <laughs> ดอกมันก็เยอะอยู่ครับแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันจะ เหี่ยวแล้วก็ร่วงไปเยอะเหมือนกัน ส่วนที่ติดฝักมันก็มีเหมือนกันครับนี่ครับ ค่อยๆทยอย ออกมาเป็นรุ่นๆครับ ก็ไม่ถึงกับดกมากครับ แต่ว่าก็คงจะพอกินแหละครับ เพราะว่าเราปลูกกิน ออกมาเยอะเดี๋ยวก็กินไม่ทันครับมันจะแก่ครับ <laughs> นี่ครับ ละอยู่ตามพื้นก็มี เป็นถั่วฝักยาว ที่ เลื้อยขึ้นไปบนยอดสัก ก็มีเยอะเหมือนกันครับ มันก็จะย้อนแสงหน่อยก็จะมองเป็นมืดๆก็เห็นดอกออกมาเยอะก็ไม่รู้ว่ามันจะติดฝักหรือเปล่า เลื้อยไม่หยุดครับนี่ครับ สูงเฉียดฟ้า อันนี้ก็สวยงามครับ มีอยู่คู่นึงอ้าว อันนี้เพิ่งจะลกยังไม่หมดเลยครับ ยังหุ้มตูดอยู่ <laughs> เรียกว่าลก ถั่ว ก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรครับผมก็พูดมั่วๆไปครับ อันนี้ก็มีอยู่ฝักเดียวครับก็ยาวบึดเลยครับ ยาวเฟื้อยเลย ก็พามาชมบรรยากาศสวนเหมือนเดิมนั่นแหละครับ อันนี้ก็มาดูดอกไม้มาครับ ดอกดาวกระจาย ดอกก็เริ่มจะ โตขึ้นมาเรื่อยๆครับ ก็รอวันเวลาที่จะเบ่งบานครับ ดอกทานตะวันก็ รอวันเวลาที่จะ เหี่ยวเฉาไปเหมือนเดิมครับ <laughs> ผมไม่ได้เอาไม้มาค้ำไว้เพราะว่า น่าจะหมดแรงที่จะ ชูดอกขึ้นครับ ที่จะพยุงดอกตัวเองไว้ก็เลยหัวห้อยลงไปนี้ครับ เหมือนคนแก่ครับที่จะ หลังก็จะเริ่มงอเริ่มหลังค่อมครับ เป็นไปตาม อายุไขเป็นไปตาม วัฏจักรของธรรมชาติ ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ทั้งมนุษย์และก็พืชครับ ทางเดินก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้ทำอะไร ตรงนี้ก็ยัง มีใบไม้ที่เอามากองไว้ ตรงนี้ผมกะว่าจะ ตรงนี้ครับจะทำเป็นแปลงปลูกต้นไม้ที่ซื้อมาเมื่อวานครับ ที่ซื้อมาจากตลาดสนามหลวง2ครับ พวกพริกมะเขืออะไรพวกนี้ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำก็ เดี๋ยวจะเริ่มทำครับ ตรงนี้ก็เอา ผ้าใบ มาคลุมไว้ครับบ่อเล็กๆครับ เพราะว่า ผมไม่รู้ครับว่ามันมีปลาอยู่ในนี้ พอดีว่าเจอศพของปลาช่อนครับ ตัวเล็กๆประมาณหัวแม่มือครับ มัน น่าจะร้อนครับ เพราะน้ำมันเหลือนิดเดียว แล้วมันก็ตายครับ แต่ทีนี้ผมช้อนขึ้นมา แล้วก็ไปฝังเรียบร้อย พอเดินมาอีกทีมันก็ยัง มีร่องรอยของการ ของสิ่งมีชีวิตอยู่ในนี้ครับ ก็คือมัน มีการฮุบการกระดุกกระดิกของน้ำครับ แถวบ้านเฮาเขาเอิ้น ยังมีปลาบอดการ ฮุบของปลาอยู่ในน้ำครับ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะมีเหลือปลาหรือว่าอะไรสักอย่างอยู่ในนั้นครับ ผมก็เลยเอาผ้าใบมาคลุมไว้ให้ก่อน กลัวมันร้อน โคกหนองนาก็เห็นร่องรอยของ ระดับน้ำที่ยุบลงไปเยอะครับ เพราะว่าแดดมันร้อนมากครับ โดยเฉพาะช่วงกลางวันครับ ร้อนสุดๆครับ ไม่น่าจะต่ำกว่า 38 39 องศาครับ ก็แตะๆเกือบแตะๆ40 องศาครับ มันก็เลยทำให้น้ำ ระเหยไปอย่างรวดเร็วครับ ผมก็ยังเป็นห่วงว่าพลาสติกที่ผมปู มันไม่มีอะไรมาคุมกลัวมันจะกรอบครับ เพราะว่าโดนน้ำเพราะว่าโดนแดดเผาตลอดครับ ต้นพริกก็ยังสดอยู่ครับพริกในกระถาง นี่ครับฝั่งนี้ครับ จะให้ดู ดอกเดลี่ครับ ที่ผมซื้อมาเมื่อวาน ก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้ครับ ตรง ข้างๆร่องโคกหนองนา ผมเรียกร่องโคกหนองนาจนติดปากครับ จริงๆแล้วเขาน่าจะเรียกว่าคลองไส้ไก่มากกว่าครับ ที่ดูหลายๆคนที่เขาทำเขาจะเรียกว่าคลองไส้ไก่ครับ แต่ผมก็เรียกให้มันเท่ๆว่าเป็นร่องโคกหนองนา สีสันของ ร่องที่ผมขุดไปครับ ตรง ริมตลิ่งก็จะ เอาดอกเดลี่ครับ เอ้ยเดซี่ <laughs> จะพูดเป็นเดลี่ ดอกเดซี่ครับ สีเหลืองๆครับ เอามาปลูกแซมไว้เพื่อ สร้างสีสันครับ ให้ขอบบ่อมีชีวิตชีวาครับ จริงๆแล้วเดซี่มันมีสีขาวนะครับ แต่ว่าที่ผมไปวันนั้นมัน หาไม่เจอครับ หรือว่าผมอาจจะ ดูไม่ทั่วครับ ก็เลย สะดุดตาเฉพาะสีเหลืองก็เลยซื้อมาเฉพาะสีเหลืองครับ เดซี่ผมปลูกบ่อยครับ ช่วงที่ผมทำสวนใหม่ๆ เพราะว่าชอบสีสันมันแต่ว่า พอปลูกไปสักระยะครับ ดอกมันก็จะเริ่มแห้งเริ่มโรยมันก็จะเริ่มไม่สวยครับ เขาบอกว่า มันต้องตัดแต่งกิ่งมันอยู่บ่อยๆครับ ดอกไหนที่แห้งแล้วก็โรยแล้วก็ต้องตัดทิ้งครับ มันจะได้แตกยอดใหม่ออกมา ถ้าไม่งั้นมันก็จะ ต้นมันก็จะโทรมแล้วก็ตายไปในที่สุดครับ ถ้าเราตัดบ่อยๆ มันก็จะอยู่ทนหน่อยครับ แล้วดอกแก่ที่มันมีเม็ดถ้ามันร่วงลงดิน มันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ได้ครับพวกนี้ครับ ส่วนดาวกระจายตรงนี้ครับที่ผมปลูกไว้ หว่านเมล็ดไว้สักทีครับ มันก็ โตขึ้นมาเยอะเหมือนกันครับ ครับวันนี้ก็แค่มาอัปเดต บรรยากาศสวน ให้ดูกันพอประมาณครับ ว่าผมทำอะไรไปมั่ง ก็จะประมาณนี้ครับตอนนี้ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงและเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้อง กลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขและก็ จงรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ